ครับ เรามาดูวิธีการ แก้อาการ โหลดไฟล์แล้วขึ้นโควต้าเกินนะครับ นะครับ ขึ้นแบบนี้นะครับ ขออภัยคุณไม่สามารถ ดาวน์โหลดไฟล์ได้ในขณะนี้นะครับ มีผู้ดาวน์โหลดจำนวนมากเกินไปนะครับ อาการแบบนี้นะครับ ขึ้นแบบนี้ ก็ หลังจากที่เรากดลิงก์ดาวน์โหลดนะครับปึ๊บ ครับ มันจะมาหน้าแบบนี้นะครับ ถ้าเราดาวน์โหลดเลยนะครับ ก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ ให้เรา มาตรงนี้นะครับ เพิ่มทางลัดไปยังไดรฟ์นะครับ กดเข้าไปทีหนึ่ง นะครับ ก็ให้เลือกมาที่ไดรฟ์ของฉันนะครับ ไดรฟ์ของฉันแล้วก็เพิ่มทางลัด นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เพิ่ม ทางลัดไปยังไดรฟ์ของฉันแล้วนะครับ จากนั้นเรามาที่ไดรฟ์ของเรานะครับ ไดรฟ์นะครับ ครับ ก็จะเจอไฟล์นะครับ ที่เราเพิ่มเข้ามาใหม่ ถ้าเรากดดาวน์โหลดเลยนะครับ เดี๋ยวลองดาวน์โหลดดู ว่าจะโหลดได้หรือเปล่า นะครับ ก็จะขึ้นเหมือนเดิมนะครับ ไฟล์นี้ เกินโควต้าการดาวน์โหลด คุณไม่สามารถดาวน์โหลดได้ในขณะนี้นะครับ ถ้าขึ้นแบบนี้ ให้เรามาสร้างโฟลเดอร์นะครับ สร้างโฟลเดอร์ไว้โฟลเดอร์หนึ่ง กดสร้างนะครับ จากนั้นให้เราลากไฟล์นะครับ เข้ามาในโฟลเดอร์ที่เราสร้างใหม่ นะครับ จะเจอไฟล์นะครับ จากนั้นเราโหลดนะครับ โหลดทั้งโฟลเดอร์นะครับ โหลด จากโฟลเดอร์ตรงนี้นะครับ ถ้าเราไปโหลดจากไฟล์โดยตรงก็จะขึ้นเหมือนเดิมนะครับ ให้เราโหลดจากโฟลเดอร์ที่เราสร้างนะครับ ดาวน์โหลดนะครับ นะครับ ก็จะ ทำการดาวน์โหลดนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับ